ชูวิทย์เนี่ยการแฉเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดทำเพื่อชาติจริงๆเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปแฉมาเพื่อที่จะช่วยพรรคพวกตัวเองอันนี้ผมไม่เห็นด้วยจริงๆ
พร้อมๆกันกับการที่พยายามที่จะปิดปากผมมาทั้งทนายมาทั้งพวกหิวแสงมาทั้งพวกนักร้องมาทั้งบอกฟ้องสี่ร้อยเขตเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ในวันที่มีการมอบถุงเงินจำนวนดังกล่าวที่พี่ชูวิทย์บอกว่าเป็นเงินจำนวนหกล้านเนี่ยมีข้าราชการตำรวจนะครับที่อยู่นอกราชการคนหนึ่งอยู่ร่วมด้วย
ทางกฎหมายผมสู้ทางสังคมผมสู้ทางสื่อผมสู้ผมสู้ทุกทาง
วันนี้นะครับผมไม่ยอมออกมาถูกด่าเนี่ยแล้วก็ทวงถามว่าเงินก้อนนี้เป็นของใครใครเป็นเจ้าของกันแน่นะครับจนป่านนี้สังคมยังคิดเลยว่าเป็นของพี่ชูวิทย์เป็นของพรรคพวกพี่ชูวิทย์เป็นของคนที่ทำงานสุจริตมาให้ก็เป็นเงินของสารวัตรซัว
หารอบกัดต่างๆผมพร้อมจะกัดตอบและพูดสั้นๆว่ากูไม่กลัวมึง
คือต้องบอกก่อนว่าพี่ชูวิทย์เนี่ย การแฉเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับแฉ แฉ ถ้าเกิดทำเพื่อชาติจริงๆเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปแฉมาเพื่อที่จะช่วยพรรคพวกตัวเองอันนี้ผมไม่เห็นด้วยจริงๆนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้รับข้อมูลมานะครับก็คือ ในวันที่มีการมอบถุงเงินจำนวนดังกล่าวที่พี่ชูวิทย์บอกว่าเป็นเงินจำนวน หกล้านเนี่ยนะครับ มีข้าราชการตำรวจนะครับที่อยู่นอกราชการคนหนึ่งอยู่ร่วมด้วยนะครับคนแรกนะครับก็คืออดีตผู้การนครศรีธรรมราชถ้าวันนี้นะครับผมไม่ยอมออกมาถูกด่าเนี่ยแล้วก็ทวงถามว่าเงินก้อนนี้เป็นของใครใครเป็นเจ้าของกันแน่นะครับจนป่านนี้สังคมยังคิดเลยว่าเป็นของพี่ชูวิทย์เป็นของพรรคพวกพี่ชูวิทย์เป็นของคนที่ทำงานสุจริตมาให้นะครับแล้วที่ผมจะต้องมีการเกริ่นมีการโพสต์ไปก่อนเนี่ยนะครับว่าเพื่อที่จะก่อนที่จะดำเนินการเนี่ยผมทำให้เป็นข่าวก่อนนะครับเพราะว่าแต่ละคนในภาพที่เกี่ยวข้องที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ยนะครับเป็นคนใหญ่คนคนโตทั้งนั้นนะครับพี่น้องสื่อมวลชนลองคิดดูแล้วกันถ้าเกิดผมส่งเรื่องนี้ไปไปให้ปปงตรวจสอบเนี่ยนะครับเด็กอนุบาลยังคิดได้เลยว่ายังไงมันก็คือตรวจสอบกันไม่ได้นะครับส่วนใครจะมีความเกี่ยวข้องกันยังไงในวันนั้นนะครับอันเนี้ยต้องให้พี่ชูวิทย์เป็นคนบอกแล้วแหละว่าสองคนที่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับมาเกี่ยวข้องในวันที่มีการ ถือถุงเงินมาให้พี่ชูวิทย์เขาเกี่ยวข้องยังไง นะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์และคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยเขาก็เล่ารายละเอียดมานะครับซึ่ง บางคนก็เล่าอีกแบบหนึ่งอีกบางคนก็เล่าอีกแบบหนึ่งแต่ข้อเท็จจริงที่ผมพูดในวันนี้ก็คือเป็นข้อเท็จจริงที่ยุติ
เงินจริงๆเนี่ยตอนนี้ในทนายตั้มเองรู้หรือยังคะว่าเป็นใคร
ก็เป็นเงินของสารวัตรซัว
ของของ สารวัตรซัวคนเดียวเลย
ใช่ครับเป็นเงินสารวัตรซัวเขาจะมาปิดปากเรื่องลาลิซ่าทั้งหมดเลย ก่อนวันที่สามกุมภาพันธ์พี่ชูวิทย์ไม่เคยมีการพูดถึงลาลิซ่าเลย นะครับแล้วทีนี้ไอ้คนเจ้าของถุงเงินเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงว่าพี่ชูวิทย์เนี่ยจะมาออกมาเปิดครั้งแรกในวันที่ห้าแสดงว่าจะต้องมีการคุยกันมาก่อนแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ว่าให้ลงไปย้อนดูไทม์ไลน์ดูแล้วกันพี่ชูวิทย์เคยพูดถึงเรื่องบ่อนพนันออนไลน์เรื่องเอ่ออาบอบนวดเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วตอนขนาดเกิดเหตุไอ้มีการยิงกันที่บ่อน สักที่หนึ่งนะครับมาสองปีแล้วนะครับแล้วก็ไม่เคยพูดถึง เอ่อไออาบอบนวดลาลิซ่าอีกเลยนะครับแล้วทำไมพวกนี้นะครับ จะมารู้ก่อนล่วงหน้าได้ยังไงว่าจะมีการมาแถลงวันที่ห้ากุมภานะครับจะมีการไปโพสต์ถึงวันที่ห้ากุมภาถึงเอาเงินมาให้วันที่สามก็คืออย่างที่บอกครับว่าการแก้ตัวไปเรื่อยมันก็เหมือนลิงแก้แห นะครับคือเราไปต้องไปย้อนดูไทม์ไลน์ว่ามีการพูดถึงอะไรยังไงบ้างอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆพี่ชูวิทย์บอกรับเงินมาวันที่สามกุมภา นะครับแล้วก็ยังไปแฉเขาอีกวันที่ห้านะครับแล้วกว่าพี่ชูวิทย์เนี่ยจะเอาเงินไปบริจาคเนี่ยก็วันที่สิบกว่าถ้าเกิดว่าไอ้พวกเนี้ยมันไปแฉพี่ชูวิทย์ไอ้ระหว่างที่เงินยังอยู่กับพี่ชูวิทย์ยังไม่เอาไปเข้าเอ่อไปบริจาคเนี่ยอย่างนั้นพี่ชูวิทย์ไม่ตายเลยเหรอนะครับพี่ชูวิทย์อยู่ในวงการนี้เนี่ยพี่ชูวิทย์ค่อนข้างจะน่าจะรู้ดีอยู่แล้วแหละว่าพวกนี้มันเป็นยังไงนะครับแล้วยิ่งพี่ชูวิทย์ไปแฉอย่างเงี้ยสมมติวันที่หกอ้าวมึงเอาเงินกูไปนะแล้วแล้วถ้าอย่างนี้พี่ชูวิทย์ไม่ยิ่งตายเหรอ
เมื่อมีอาชีพทนาย ก็ต้องใช้กฎหมาย เมื่อมีคนเดือดร้อน ถ้าไปคิดตังเขา ตอนแถลงข่าวเนี่ยมันไม่มีโจทย์มันไม่มีจำเลย มันไม่มีศาลตัวเองก็ไม่มีหลักฐานการพูดในทุกๆเรื่องนะไม่ได้หมายถึงเรื่องผมเรื่องเดียวการพูดทุกเรื่อง ก็แสดงว่าคุณพูดอยู่คนเดียวหลักฐานของคุณเนี่ยมันไม่มีใครโต้แย้ง ผมก็ไม่เคยคิดนะว่าทนายความมีการคิดค่าแถลงข่าวด้วย ดังนั้นสมาคมทนายความหรือสมาคมสื่อ ก็ควรจะเอาไปพิจารณาดูทนายความนั่นนะครับเป็นอาชีพที่ต้องใช้เวลามันไม่มีใครตัดสินภายในระยะเวลาวันสองวันหรอกครับมันใช้เวลาเป็นปีใช้การแถลงข่าว การแถลงข่าวของคุณจะโจมตี หรือจะอะไรนั่นไม่ใช่วิถีของทนายความแล้วล่ะครับคือคุณสังเกตดูว่ากระบวนการนี้ มันมากระบวนการในเวลานี้ และพร้อมๆกัน พร้อมๆกันกับการที่พยายามที่จะ ปิดปากผม มากันทนายมาทั้งพวกหิวแสงมาทั้งพวกนักร้อง มาทั้งบอกฟ้องสี่ร้อยเขตเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด แต่ผมยืนยันวันนี้พร้อมกับทนาย อนันตชัย มีฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับ ทางกฎหมายผมสู้ ทางสังคมผมสู้ทางสื่อผมสู้ ผมสู้ทุกทาง หมารอบกัดต่างๆผมพร้อมจะกัดตอบ และพูดสั้นๆว่า กูไม่กลัวมึง